สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันนะครับพี่ๆวันนี้มาแนะนำนะครับ Toyota Hiace ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพี่ๆคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับพี่ๆคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักมานะครับน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีนะครับพี่ๆอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับนี่ ตรวจสอบมาให้แล้วนะพี่ๆนะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับด้านหน้าเนี่ยมีทำสีมานะชิ้นนี้กับฝากระโปรงนะครับแต่เป็นในเรื่องของการเฉี่ยวบางๆนะพี่ๆนะไม่ได้หนักไปถึงด้านในนะครับเนี่ย ด้านในอยู่เหมือนเดิมนะพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกเนี่ยเห็นไหมยังอยู่หมดเลยนะครับ อ่าคันนี้มีเก็บสีด้านหน้ามานิดนึงนะพี่ๆนะ โม่งน้อยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้มากับล้อกระทะนะครับพี่ๆได้ยางกู๊ดเยียร์นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะพี่ๆด้านในนะครับเป็นมือหมุนนะในเรื่องของกระจกนะครับอ่าเกียร์ธรรมดาพี่ๆคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับแสงมันย้อนหน่อยนะพี่ๆนะเห็นไหมครับ อ่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed นะครับ เครื่อง สามพัน นะพี่ๆนี่ ลูกค้าเป็นลูกค้าบริษัทเอกชนเช่านะครับ เอาไว้เคลื่อนย้ายเอกสารนะครับพี่ๆเอาไว้เคลื่อนย้ายเอกสารขึ้นตึกกันนะครับ อ่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นตู้โล่งนะพี่ๆนะ พื้นเนี่ยปูเป็นอ่าเขาเรียกอะไรตะกงไก่ตะไก่อะไรทักอย่างนะครับประมาณนี้นะพี่ๆเอาไปตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะแอร์เย็นนะครับเหมือนเดิมนะพี่ๆรถมีประวัติให้เช็คหมดนะครับเครื่องยนต์นี้แน่นหนาแน่นอนนะ บอกเลยว่าอึดนะครับในรุ่นของ Toyota อึดอยู่แล้วนะครับเลขไมล์เยอะไม่ใช่ประเด็นนะพี่นะ คันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นห้าพันเนี่ยยังถือว่าน้อยนะครับยังถือว่าน้อยนะครับบางคันเนี่ยเยอะนะพี่ๆนะ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ อยากให้ผมรีวิวคันไหนนะครับโทรมาหรือ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ฝากติดตามด้วยนะครับฝาก subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้น้องได้ทำวิดีโอนะครับแต่ละรุ่นแต่ละคันให้พี่ๆดูทุกวันนะครับวันนี้น้องอ่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
นอนต่อละวะ สอดแจ้งมืออื่น